ในบรรดา 10 ประเทศของกลุ่มอาเซียนนั้นนะครับประเทศไทยของเราถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรหลากหลายมากที่สุดประเทศหนึ่งนะครับซึ่งในปัจจุบันนั้นมีมากกว่า 10 กลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในบ้านของเรานะครับ ASEAN Journey นะครับจะพาไปทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับว่าทุกวันนี้เขามีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างไรนะครับซึ่งสัปดาห์แรกนั้นนะครับพวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมอญนะครับที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เราต้องการที่ให้คนภายนอก ไม่ใช่คนในชุมชนเรานะคนข้างนอกหรือจังหวัดอื่นคนในประเทศไทยเนี่ยรู้ว่ายังมีกลุ่มคนมอญอยู่กลุ่มหนึ่ง อยากให้เขารู้จริงอยู่ทุกคนเขาจะรู้ว่าวัดวังหลวงพ่ออุตตมะทุกคนจะรู้จักหมดเลยแต่เขาไม่รู้ว่าตัวตนของมอญจริงๆเนี่ย มีอะไรบ้าง
อำเภอสังขละบุรีซึ่งอยู่ติดพรมแดนพม่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีชาวมอญอาศัยอยู่นับพันครัวเรือน เราเดินทางมาที่นี่เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคนมอญชนชาติที่เก่าแก่ที่สุดชนชาติหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ สะพานไม้แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสะพานอุตตมานุสรณ์นะครับซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวข้ามแม่น้ำซองกาเรียไปยังหมู่บ้านของชาวมอญอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ว่ากันว่าสะพานไม้แห่งนี้นะครับถือเป็นสะพานไม้ที่เชื่อมมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวมอญนะครับ เช้าวันนี้ผมได้คุยกับลุงวิชัยซึ่งขับเรือจ้างอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี ลุงได้เล่าถึงประวัติคร่าวๆของชุมชนชาวมอญที่สังขละบุรีให้เราฟังว่าราว60 ปีก่อนหลวงพ่ออุตตมะภิกษุชาวมอญจากเมืองมะละแหม่งของพม่าได้พาชาวมอญอพยพหนีภัยสงครามข้ามพรมแดนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเขตอำเภอสังขละบุรี ชาวมอญรุ่นแรกๆได้ช่วยกันสร้างวัดและบ้านเรือนขึ้นเป็นชุมชนมอญริมฝั่งแม่น้ำซองกาเรีย จากนั้นก็มีชาวมอญอพยพเข้ามาสมทบอีกเป็นระลอกจนกลายเป็นชุมชนใหญ่ครับ แต่หลังจากปี 2527 รัฐบาลได้เปิดเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ทำให้พื้นที่บริเวณนี้ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงต้องจมอยู่ใต้น้ำในสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ และด้านหลังผมนี้นะครับก็คือโบสถ์ของวัดวังวิเวการามหลังเก่านะครับที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในยุคสมัยที่ชาวมอญได้อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ในช่วงแรกๆเลยนะครับแต่หลังจากที่ได้มีการสร้างเขื่อนเขาแหลมขึ้นมานะครับจึงทำให้พื้นที่ในบริเวณนี้กลายเป็นพื้นที่ที่จมอยู่ใต้บาดาลนะครับดังนั้นชาวมอญจึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องอพยพย้ายถิ่นฐานแล้วก็ไปสร้างบ้านเรือนกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่สูงขึ้นกว่าตรงนี้นะครับ หลวงพ่ออุตมะแห่งวัดวังวิเวการามได้พาชาวมอญย้ายไปตั้งชุมชนแห่งใหม่ซึ่งปัจจุบันก็คือหมู่บ้านวังกะพร้อมกับสร้างวัดวังวิเวการามแห่งใหม่ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวมอญที่นี่นะครับ ผมได้พบกับพี่อรัญญาเจริญหงษาหรือพี่วิน
มีพี่คนเดียวพี่เล็ก
สาวมอญที่อุทิศตัวเองทำงานให้กับชุมชนชาวมอญทั้งในด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมมอญตลอดจนการร้องขอสิทธิต่างๆให้แก่เพื่อนพี่น้องชาวมอญด้วยกันครับ แล้วสมัยปู่ย่าตายายเราก็คือมาจาก
พม่า
พม่า
มาจากพม่า
แล้วทำไมตอนนั้นถึงย้ายจากพม่าเข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้ด้วยฮะ
อันดับแรกเนี่ยคือหลวงพ่อท่านมาก่อน
ครับ
ท่านมาตอนนั้นท่านมาธุดงค์ แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดปังกสี แต่ชุมชนมอญที่ย้ายเข้ามาครั้งแรก10 ครัวเรือนเนี่ยเขาหนีภัยสงคราม
ครับ
และเขาไม่มีที่ทำมาหากินในพม่าด้วย
อืม
ก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ในสังขะ ตอนนั้นที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ในสังขะคืออยู่ร่วมกับชาวกะเหรี่ยง แล้วก็คนไทย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอหลวงพ่อรู้ว่าคือมีคนมอญเข้ามาจะมีชาวกะเหรี่ยงเนี่ยไปบอกท่านที่ถวภูมิท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นที่วัดปรังกสีหลวงพ่อก็เลยมาดู พอมาดูเสร็จก็เอาจะเป็นท่านก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานราชการว่าอันนี้เป็นลูกศิษย์ของท่านนะมาจากหมู่บ้าน ของท่านอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาอยู่กับท่าน ชุดแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยคืออยู่กับชาวกะเหรี่ยงก่อนหลวงพ่อยังไม่ได้ตั้งหมู่บ้านใหม่ แต่พอรุ่นที่สองเข้ามาก็เยอะขึ้นหลวงพ่อก็เลยคุยกับกำนันก็คุยกับ หน่วยงานราชการว่าท่านอยากจะสร้างวัดทุกอย่างคือวัดต้องมาก่อนแล้วถึงจะเกิดเป็นหมู่บ้านณตอนนั้นนะคะคือหลวงพ่อสร้างวัดก่อน
ครับ
สร้างวัดเสร็จแล้วคนในชุมชนถึงย้ายเข้ามาอยู่ฝั่งนี้
การที่ว่าอยู่รวมกันกับทั้งสามชาติแบบนี้เนี่ยมันเคยมีปัญหาแล้วมีข้อขัดแย้งกันบ้างไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
แต่สามชนชาติคืออยู่ร่วมกันคือทำบุญและทำบุญด้วยกันเพราะว่าตอนที่เราย้ายขึ้นมาหมู่บ้านใหม่เนี่ยมันต้องแยกโซนไงคะคือโซนอำเภอก็จะมีกะเหรี่ยงมีไทย
ครับ
มีมุสลิมชุมชนมอญเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่ก็เลยจะเป็นโซนหนึ่งทั้งหมดเลยเป็นของชาวมอญทั้งหมด
ครับ
หลวงพ่อก็เลยสร้างสะพานไม้ที่เราเดินเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเพื่อที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างชนชาติคนไทยคนกะเหรี่ยงคนมอญมุสลิมหรือลาวอะไรพวกนี้พม่าอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีการแตกแยกค่ะใช่ค่ะให้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือว่าเป็นชนชาติเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วคนมอญเนี่ยเป็นคนที่อยู่สันโดษ
ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเขาจะอยู่โซนของเขาอะไรเงี้ยคือมีอะไรแบ่งปันช่วยเหลือกันนะคะก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน
อืม
คืออันดับแรกเนี่ยที่เราอยู่ร่วมกันได้ก็คือการที่เราพูดคุยกัน มาแก้ปัญหาด้วยกัน
ครับ
ค่ะคือทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันนะคะ
พี่วินเล่าประวัติของตนเองให้ฟังว่าเมื่อก่อนเธอมีอาชีพเป็นครูแต่ได้ตัดสินใจลาออกมาทำงานให้ชุมชนมอญอย่างเต็มตัวเพราะต้องการให้สังคมได้รับรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมและตัวตนที่แท้จริงของคนมอญนั้นเป็นอย่างไร
ตอนหลังเนี่ยคือ ช่วงที่ ชุมชนนะคะ
แล้วอย่างนี้เกิดจะให้พูดถึงว่าความแตกต่างของศิลปะระหว่างศิลปะของมอญกับศิลปะของไทยนี่มันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
มันก็ไม่เชิงความแตกต่างนะคะเพราะว่ามีความอ่อนช้อยเหมือนกัน
ครับ
บางทีการแสดงการรำ ศิลปะวัฒนธรรมของไทยบางอย่างก็เอามาจากของมอญมาบางส่วนเหมือนกันแต่การเล่นดนตรีมันจะผิดกันที่ดนตรีมากกว่า
แล้วก็อาจจะมีภาษาเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่า
ใช่ค่ะใช้ภาษามอญค่ะ
ร้องเป็นภาษามอญด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะพูดถึงภาษามอญเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนในบริเวณสังขละบุรีนี่ก็จะสามารถพูดภาษามอญได้หมดเลยหรือเปล่า
พูดได้หมดเลยค่ะ
พูดได้หมดเลย
คือเด็กที่เกิดออกมาก็พูดมอญ
อืม
แต่เด็กที่เรียนปัจจุบันเนี่ยจะชุดพูดสองภาษา
ครับ
คือจะปนมอญกับไทยค่ะจะปนกัน
แล้วถ้าเกิดจะถามถึงวัฒนธรรมที่บอกว่า เห็นปั๊บแล้วเนี่ยคือมอญแน่ๆเลยเนี่ยคืออะไรครับ
อันดับแรกก็คือศิลปะการแสดงแต่การแต่งกายจะไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
คือพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการแต่งกายนี่จะเป็นมอญนะนี่จะเป็นไทย
อืม
คือมอญเนี่ยจะนุ่งผ้าสิ้น
ครับ
จะมีผ้าสบายเฉียงแล้วก็จะมีเก้ามวย แต่ของคนไทยเก้ามวยเหมือนกันแต่คนละรูปแบบ
ก็จะคนละแบบกัน
เขาจะมีตกแต่งในหัวเยอะมากแต่ของคนมอญเนี่ยจะไม่มีจะมี มวยขึ้นไปแล้วก็จะมีปิ่นสองอันแล้วก็จะมีดอกไม้แค่นั้นเอง
ครับครับสามารถพูดได้ไหมครับว่าวัฒนธรรมที่เป็นแบบฉบับของมอญเนี่ยในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยยังถือว่าเหนียวแน่นอยู่
เหนียวแน่นเหนียวแน่นมากค่ะ
ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่
ยัง คงอยู่ค่ะ
มีวิธีการที่จะทำให้มันคงอยู่ได้อย่างไรอะฮะ
อย่างของหมู่บ้านวังกาเนี่ยคือแต่ละครอบครัวเนี่ย เขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ
ครับ
คือไม่ได้แบ่งแยกแล้วก็ยังอยู่กับปู่ย่าตายายอยู่ คือถ้าครอบครัวไหนที่อยู่กับปู่ย่าตายายคือ ปู่ย่าตายายนะต้องถือศีลลูกหลานนะต้องไปส่งสำรับเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณค่ะจะมาถือศีลที่วัดทั้งหมด
เหมือนกับว่าวัฒนธรรมก็จะถูกส่งต่อ
ใช่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขายังนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
พุทธอย่างเหนียวแน่นอยู่สำหรับที่นี่อะค่ะ
เหนียวแน่น ครับ
จะมองเห็นได้เลยนะคะเช้ามาตี 3ตี 4เนี่ยเขาก็ต้องเก็บดอกพุธละทำงานบ้านเสร็จประมาณ10 โมง 10 โมงเช้านะคะก็มาร้อยดอกไม้ละ
ครับ
คือร้อยคนในครอบครัวคนไหนมีงานต้องไปทำก็ไปทำคนที่ว่างงานก็มาร้อยดอกไม้
อย่างเมื่อเช้าที่พี่พาผมไปตักบาตรเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้ง
เด็กๆใช่ไหมคะ
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ค่ะ
สาวน้อยสาวใหญ่ก็ไปตักบาตรกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่พี่บอกตอนเช้าว่าอย่างการตักบาตรเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของมอญพันธุ์แท้เลยเนี่ยก็จะตักด้วยข้าวสูตร
ค่ะ ข้าวอย่างเดียวข้าวสวยอย่างเดียว
ก็จะข้าวสวยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะถ้าไม่ใช่คนมอญก็จะมีกับด้วยมีดอกไม้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ของคนมอญเขาใส่ข้าวอย่างเดียวแล้วก็จะมีเวรส่งข้าววัด วันละ12ครัวเรือนค่ะ
คือยังไงฮะ
ก็จะมีคือในโซนบริเวณบ้านเขาเนี่ยทุกคนจะต้อง
ครับ
ส่งข้าวก็จะมีข้าวแกงน้ำพริกผักจิ้มอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อคือเหมือนกับว่าจะเวียนเวียนกันไป
เวียนกันไปค่ะ
อ๋อแล้วก็ไม่มีใครบ่นทุกวันนี้ก็ยังทำแบบนี้อยู่
ไม่ก็ยังทำอยู่ค่ะเหมือนเราได้ทำบุญด้วยค่ะ
ครับ
นี่อาจเป็นเพียงไม่กี่ชุมชนที่ยังคงรักษาตัวตนแบบเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นท่ามกลางโลกที่นับวันจะหมุนเร็วขึ้นทุกขณะผมเองอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าพวกเขาจะสามารถรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้นานแค่ไหน
วัฒนธรรมที่มันดูน่ารักหรือที่มันเป็นแก่นของชาวมอญแบบนี้เนี่ยมันจะยังอยู่ได้ไหมฮะอีกสัก5 ปี10 ปีข้างหน้า
5 ปี 10 ปีข้างหน้า น่าจะยังคงอยู่แต่ว่ามันจะไม่เหนียวแน่นเหมือนปัจจุบันอาจจะบางส่วนอาจจะสูญหายอย่างวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยของคนมอญเนี่ยเวลาพระเดินเนี่ย
ครับ
คุณจะนั่งรถนั่งเกวียนยังไงคุณก็ต้องลงมานั่งกับพื้นแต่ณปัจจุบันไม่ใช่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะนอกจากคนเฒ่าคนแก่ที่เรายังมองเห็นว่าท่านยังนั่งกับพื้นอยู่เวลาพระเดินเนี่ย
แล้วอย่างนี้ในฐานะที่ว่าเป็นคนที่กระจายวัฒนธรรมมอญเองเนี่ยนะคิดว่าแล้วจะมีวิธีการรับมือยังไงฮะกับการที่ว่าโลกมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งแก่น ของวัฒนธรรม
ของวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
คิดไปถึงมันก็ยากอยู่อะค่ะที่คนคนหนึ่งทำแค่คนคนเดียว
ครับ ครับ
แล้วแต่ว่าคือเราต้องปลูกฝังอะค่ะเรื่องพวกนี้เราต้องปลูกฝังจากการกระทำคือผู้ใหญ่ต้องทำให้เด็กเห็นก่อน ไม่ใช่เรามีแต่สั่งไม่ใช่คำสั่ง คือเราต้องเอาใจเนี่ย
อืม ครับ
คือใจเราเนี่ยต้องให้เขาก่อนคือเราต้องปฏิบัติให้เขาเห็นก่อนว่า
ครับ
ไม่ว่าการแต่งกายไม่ว่าการปฏิบัติ ต่อพ่อแม่หรือการปฏิบัติต่อพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าการแต่งกายก็จะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนบ้างแต่ว่ามันก็ไม่เยอะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็โอเคคือการยังแต่งนุ่งกางเกงขาสั้นบ้างอะไรเงี้ยแต่เวลาไปวัดเนี่ยทุกคนจะแต่งตัวเรียบร้อยมากค่ะ
อืม
ชนชาติมอญมีถิ่นฐานเดิมอยู่บริเวณพม่าตอนล่างแต่ปัจจุบันชาวมอญไม่มีอาณาเขตหรือดินแดนของตนเองเนื่องจากในอดีตบ้านเมืองตกอยู่ในภาวะสงครามและการต่อสู้แย่งชิงอำนาจตามที่มีการบันทึกว่าหลังสงครามครั้งสุดท้ายเมื่อกว่า200ปีก่อนนั้นชาวมอญได้พ่ายแพ้ให้กับพม่าจนไม่สามารถช่วงชิงดินแดนกลับมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ชาวมอญย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอาณาบริเวณที่เรียกว่าประเทศไทยหลายครั้งนับตั้งแต่สมัยอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ และได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามภูมิภาคต่างๆเช่นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและที่สามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ นับจากนั้นวัฒนธรรมของชาวมอญบางอย่างก็ได้ผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะวัฒนธรรมไทยดังเช่นวงปี่พาทย์มอญที่ได้พัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของดนตรีไทยมาอย่างช้านาน ขณะที่ชุมชนชาวมอญที่สังขละบุรีถือเป็นชาวมอญที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยในระยะท้ายๆและเป็นช่วงเวลาหลังจากที่ได้สถาปนาความเป็นรัฐชาติขึ้นมาแล้วดังนั้นชาวมอญสังขละบุรีจึงต้องมีสถานะเป็นผู้พลัดถิ่นไม่ได้รับสิทธิและโอกาสบางอย่างเช่นโอกาสทางการศึกษาและการทำงาน
มันสำคัญขนาดไหนครับกับการที่ว่าจะต้องมีสัญชาติไทยเนี่ย
คือถึงมีหรือไม่มีเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันค่ะแต่ว่าถ้ามีสัญชาติไทยปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราเรียน ยังเด็กเรียนน่ะสามารถกู้ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นบัตรสีเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกู้เงินจากรัฐบาลได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอจบออกมา คนที่มีสัญชาติไทยสามารถหางาน เราเป็นครูก็ได้ทำงานอย่างอื่นได้หมดแต่ว่าถ้าเราเป็นบาสีเนี่ยจบออกมาเรามีแต่แค่ใบรับรอง
อืม
ที่เราจบการศึกษามาแต่เราไม่มีใบปริญญาเหมือนคนไทยทั่วไป คือเหมือนว่าเขาอนุญาตให้เราเรียนสูงได้เขาแค่การันตีเราแค่ใบรับรองว่าคือเราจบสาขานี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ว่าไม่ได้มีเป็นปริญญาบัตรเหรอ
ไม่มีค่ะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะทำงานเหมือนคนที่มีสัญชาติไทยได้
อืม ครับ
แต่สำหรับคนที่เขาได้บัตรแล้วนะก็โอเคคือไม่มีปัญหาค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาจบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะได้บัตร
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่เรียนเนี่ยสำหรับคนที่เรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยคืออยากให้เขาเปิดโอกาสให้ตรงนี้ค่ะ
ครับ
กล่าวได้ว่าชุมชนชาวมอญที่สังขละบุรีถือเป็นหนึ่งในชุมชนมอญที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชาวมอญที่นี่สามารถเปิดเผยตัวตนในฐานะคนมอญได้อย่างเต็มที่แตกต่างจากคนมอญพื้นถิ่นที่อาศัยอยู่ในพม่า
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมอญเขาก็จะมีประเทศของตัวเองแต่ว่าเขาเสียให้กับพม่าไปก็จะกลายเป็นคนพม่าไปค่ะ พม่าเขาก็จะกลืนมอญพยายามให้หมด แต่ก็ไม่สามารถ กลืนมอญให้หมดไปได้อะไรเงี้ยค่ะ คนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ยังเปิดเผยความเป็นมอญอยู่อะไรเงี้ยณปัจจุบันเนี่ยมอญที่อยู่ในหมู่บ้านวังกะเนี่ยคุณอยากจะเปิดเผยว่าความเป็นมอญคุณมากเท่าไหร่ก็เปิดเผยได้แต่อย่างคนมอญที่อยู่ในพม่าเนี่ยเขาเปิดเผยตัวไม่ได้ว่าเขาเป็นคนมอญนะ ไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
อย่างพม่าเขายังไม่เปิดโอกาสเท่ากับเมืองไทย
อืม
เมืองไทยเอาคุณวัฒนธรรมมอญคุณก็เผยแพร่วัฒนธรรมมอญคุณไป เนี่ยเป็นคนยวนคนพรวนอะไรเงี้ยก็วัฒนธรรมของพรวน ก็แสดงออกมาอะไรเงี้ยแต่ของพม่าเนี่ยไม่ได้ค่ะแต่ละเผ่าแต่ละชนเผ่าที่อยู่ในพม่าเนี่ยเขาแทบจะ เผยแพร่วัฒนธรรมของเขาไม่ได้เลย
ล่าสุดในปี 2555 ที่ผ่านมา ถือเป็นข่าวดีที่รัฐบาลพม่าอนุญาตให้ชาวมอญจัดงานวันชาติมอญได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นครั้งแรกนะครับ ในอดีตรัฐบาลพม่าไม่อนุญาตให้จัดงานในลักษณะนี้เพราะวิตกกังวลว่าการจัดงานรวมตัวกันจะก่อให้เกิดความไม่พอใจต่อรัฐบาลพม่าในหมู่ชาวมอญที่ผ่านมาชาวมอญจึงต้องจัดงานวันชาติมอญกันอย่างลับๆครับ งานวันชาติมอญปีนี้จัดขึ้นที่จังหวัดมะละแม่งเมืองหลวงของรัฐมอญห่างจากชายแดนสังขบุรีของไทยไปราว50 กิโลเมตรครับ ตั้งแต่เช้าตรู่ของวันนี้ชาวมอญทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างมารวมตัวกันในเครื่องแต่งกายชุดประจำชาติมอญเมื่อถึงเวลาทั้งทหารและประชาชนได้มาร่วมกันในพิธีสวนสนามอย่างพร้อมเพรียง
ต้องไล่ในห้อง
การอนุญาตให้จัดงานวันชาติมอญจากทางการพม่า อาจเป็นสัญญาณล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพม่าน่าจะกำลังพยายามแก้วิกฤตปัญหาความขัดแย้งกับชนกลุ่มน้อยและพยายามขอการสนับสนุนในการปฏิรูปประเทศหลังจากที่มีการสู้รบกันมาอย่างยาวนาน โดยชาวมอญรวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในพม่าต้องการได้มาซึ่งสิทธิในการปกครองตนเองครับ เส้นทางการต่อสู้ของชาวมอญดูเหมือนจะไม่แตกต่างจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆหลายกลุ่มในอาเซียนที่ต้องการต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิต่างๆและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นที่มนุษย์ทุกคนพึงจะมี แต่ท่ามกลางความเคลื่อนไหวก่อนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ดูเหมือนกระแสความสนใจหลัก จะพุ่งเป้าไปสู่ประเด็นการพัฒนาทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนเป็นส่วนใหญ่ เกิดเป็นคำถามนะครับว่า แต่ละประเทศรวมทั้งเวทีกลางของอาเซียน จะมีนโยบายและท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร เพราะไม่ว่าคนเหล่านี้จะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตาม แต่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธได้ว่า พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในพลเมืองอาเซียน 600 ล้านคนเช่นกัน
ติดตามชม ASEAN Journey ทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มตรงทางสทท 11